สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะ วันนี้เราจะมาแชร์ว่าถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ Pre-order นะครับ ที่จะได้ชุดพิเศษกับได้ charm ของ Pre-order นี้นะฮะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละเซตเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มันก็จะมีเป็นเซตแบบ base game นะฮะ แล้วก็เป็นมี Deluxe นะฮะ แล้วสุดท้ายก็คือ Premium Deluxe มันแตกต่างกันยังไง มันจะคุ้มไหมในการที่เราจะ Pre-order แต่ละอัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นฮะ ทุกคนที่ออเดอร์ก่อนวันที่จะเปิดตัวนะครับ ก็คือวันที่ 28 แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าวันที่ 28 เนี่ย ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 27 ชั่วโมง เกมกำลังจะออกนะฮะ ก็ถ้า Pre Order เนี่ย เราก็จะได้ชุดนี้นะครับ ก็คือชุด Guy Knight ก็ใครๆรู้อยู่แล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดดูดีแน่นอนฮะ แล้วก็แถมกับ Hope Charm นะฮะ Hope Charm นี่ จากที่อ่านจากคนอื่นมาเขาบอกว่าอาจจะมี stat เพิ่ม ซึ่งส่วนตัวเนี่ย ผมไม่ได้อ่านจากไอ้ Official เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเชื่อมากเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเกิดเริ่มเกมมาแล้วก็แบบเพิ่ม stat นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะฮะ ไม่น่าจะเป็นของที่จะ OP มากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปถ้า pre order ไปเนี่ย ก็คือเซตนี้นี่คือทุกคนได้แน่นอน ส่วนต่อไปเราจะไปดูชุด Deluxe นะครับ Deluxe เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่ครับ Deluxe นะครับ ก็จะมาเป็น layer เหมือนกันนะครับ ของ Hunter นะครับ ก็จะได้ Feudal Soldier นะฮะ แล้วก็ Hunter Layer Armor Fencer Eye Patch Eye Patch ก็ไอที่ติดตานะฮะ แล้วก็มีเขาโอนิมาอีกอันหนึ่ง ซึ่งตอบตรงๆเลยอันนี้คือแฟชั่นแน่ ๆ นะครับ ต่อไปครับ ชุดไก่ครับ ชุดไก่จะมา 2 ชุดนะฮะ ชุดแรกสีแดงเนี่ยก็คือเป็นชุด General ส่วนไอ้สีม่วงเนี่ย ไอ้นี่ก็คือเป็นชุด Soldier นะครับ อันต่อไปครับชุดแมวครับเป็น layer เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Feline Ashigaru นะครับ ชุดนี้ก็อย่างรู้กันคือทหาร <laughs> สมัยก่อนทหารกิกกี้นะฮะ ก็คือใส่ชุดนี้แน่นอนก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งแล้วกัน ต่อไปครับที่จะมานะฮะ ก็จะมีชุดเอ้ยมีไอ emote ขึ้นมา 2 อัน gesture นะครับ emote แรกก็จะเป็น Battle Cry นะครับ อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า Ushiko ต่อไปครับ ทรงผมก็จะมา 2 อันนะฮะ มี Hero Top Knot กับ Refine Warrior ก็อย่างที่เห็นนะครับ ต่อไปครับที่แต่งหน้านะครับ เป็น Hunter Kumadori กับ Special Bloom ก็คือไอ้สีข้างหน้าเนี่ยฮะ Special Bloom น่าจะเป็นไอ้ที่มันมีดาวอยู่กลางหัววะ ต่อไปครับก็จะมาพร้อมกับสติกเกอร์เซตนะครับ มี name plate นะครับ name plate ก็เป็นชื่อของเราเวลาเราทำแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ทำนามบัตรนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์มีอะไรพวกนี้ แล้วก็สุดท้ายก็จะมี pendant มาอีกอันหนึ่งครับ pendant ก็คือ Avian Wind Chime นะครับ ก็อันนี้คือชุด Deluxe งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ แพงขึ้นมาอีกนิดเดียวเนี่ย มันได้อะไรบ้าง มาแล้วครับ Premium Deluxe นะครับ อันนี้เป็นชุดที่สูงสุดที่เราจะสามารถซื้อได้ใน Steam นะครับ ซึ่งจริงแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าเกมพวกนี้ต้องมี Collector Edition เป็นอีกเซตหนึ่งที่แบบว่ามีตัวแบบ อะไรสวยๆขึ้นมาแน่นอน แต่อันนี้ก็คือสูงสุดที่เราสามารถซื้อได้นะฮะ ตอนนี้ Premium Deluxe เนี่ย เดี๋ยวก็คือเราก็จะได้ของทุกอย่างที่เป็น Deluxe นะฮะ และของที่มันคือ Premium เนี่ยมันคืออะไรบ้าง ก็เป็น Layer Armor นะครับ เป็น Wyverian Ear ก็คืออันนี้ก็เป็นหูเอลฟ์นะครับ มาให้ ใจจริงแล้วผมเฉยๆกับชุดนี้นะ แต่ก็ไม่แน่ ถ้ามา ติดกับคนอื่นนี่อาจจะมีอะไร อาจจะ เป็นอะไรที่ เฮ้ย อันนี้มันก็ใช้ได้นี่หว่า อะไรเงี้ย เออ ก็อันนี้ก็น่าสนนะฮะ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็น Premium Profile Set ก็จะมากับ Background นะฮะ มีท่า pose มี Name Plate นะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ก็เราก็แต่งแล้วก็เอาไก่แล้วก็เอาแมวออกไปยืนแบบ action ได้ นะครับ ต่อไปครับเราก็ได้ BGM นะครับ เป็นเสียงเป็นเพลง ของ 2025 Recording นะครับ ก็เป็น Proof of a Hero ซึ่ง ถ้า Pre-order จริงๆ ผมพูดตรงๆ ผม Pre-order หลายเกมนะ <laughs> ผมไม่เคยฟังเพลงเลย แต่ก็มันก็มีไว้ก็ ใช่ว่าเสียหายนะครับ แต่จุดสำคัญครับที่ ของตัวนี้เนี่ยคือ เราออเดอร์ไอ้ Deluxe Premium Deluxe เนี่ย มันมีอีก 2 DLC ที่ยังไม่บอกนะครับ DLC 1 นะครับ ออกมา Spring ครับ Spring นี่น่าจะประมาณเดือน 3 เดือน 4 นะครับ เดือน 3 เดือน 4 นี่ Spring ถ้าเป็น ตามสไตล์ญี่ปุ่นนี่เป็นชุดกิโมโนะแน่นอน หลาย ๆ เกมที่ถ้าเกิดลองพูดว่าเล่นเกมมือถืออย่างเงี้ยผมเล่นเกมมือถือเยอะเนี่ย ถ้าเกมญี่ปุ่นเนี่ยสปริงนี่ส่วนมากจะเป็นชุดกิโมโนะชุดซากุระ อะไรพวกนี้ครับ ต่อไปฮะ DLC 2 ครับ มา Summer 2025 อันนี้ก็ประมาณเดือน 6 เดือน 7 นะฮะ ก็ ตามเคยครับ ถ้าสไตล์ญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นแบบผู้ชายใส่เสื้อฮาวายอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นนะ แล้วก็ส่วนผู้หญิงก็ชุดบิกินี่แน่นอน ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นของพวกนี้จะเป็น layer นะฮะ แล้วอย่างที่อ่านมาก็เขาบอกว่าไอ้ layer ที่มาเนี่ยมันเป็น 5 ชิ้น 5 ชิ้นเซตมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเซตที่แบบว่าเฮ้ยใส่เซตนี้ก็คือ you ต้องแบบบังคับใส่เซตนี้ก็คือเราสามารถ สลับได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ add นะฮะใน Y นะฮะ เสื้อผ้าของผู้หญิงผู้ชายใส่เราใส่รวมกันได้ คือลองพูดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ย ต้องเปลี่ยนตัวให้เป็นแบบว่า ผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยก็คือเราอยากใส่ชุดผู้หญิงก็เราก็ใส่ลาย สไตล์ผู้หญิงได้ หรือว่าสไตล์ผู้ชายถ้าเราใช้ตัวผู้หญิงเงี้ยก็คือ ทำไปแล้วก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ทั้ง3เขาเรียกอะไรวะ <laughs> 3 edition ที่เราจะสามารถออเดอร์ได้นะครับ base game แล้วก็ มี deluxe นะครับ แล้วก็ premium deluxe ก็ยังไงก็คอมเมนต์ลงมานะฮะ ส่วนผมเองก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็เอาจัดไป premium deluxe ตามที่คนใน Hunter Bar บอกมานะฮะ ไปนะฮะ เรามาดูนี่กันก่อนแล้วกันว่า โอเค เราจะเล่นได้วันไหนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็คือ มันจะมีเส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือแบ่งวันก็คือเฮ้ยนี่คืออีกวันหนึ่ง ก็คือ อย่างลองพูดว่าอย่างที่ผมอยู่ลอสแองเจลิสนะฮะ ก็คือ9คือ3ทุ่มนะฮะ ของ3ทุ่มของวันพฤหัสคือพรุ่งนี้เล่นได้แล้ว นะฮะ ส่วนถ้าสำหรับคนไทยเนี่ยทั่วไปเนี่ย เราจะใช้เวลาของ สิงคโปร์แล้วกันนะ ใช้เวลาของสิงคโปร์ก็ เที่ยงคืนนะฮะ มันจะแตกต่างกับประเทศไทยนิดเดียวนะผมว่ามันใกล้สุดแล้วแหละก็คือประมาณ เที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืนครับที่จะสามารถเล่นได้ของวันศุกร์นี่เองนะฮะ ส่วนถ้ามาจาก ประเทศอื่นหรืออะไรนี้ก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันว่าเรา ได้เล่นกี่โมงยังไงก็เจอกันครั้งต่อไปครับ